โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะฮะอยู่กับผมนะทัก BMO Tag นะ วันนี้มาไม่ได้เล่นเกมนะเรา มาเข้ารายการมันอยากเล่าดีกว่าวันนี้ผมอยากมาเล่าเรื่องให้ฟังเป็นเรื่อง ที่ผมคิดมันพักใหญ่แล้วว่า หลายคนเคยคิดกันไหมครับว่า ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเรา มาถึงจุดนี้ได้ยังไงบางคนเนี่ยก็ อยู่บ้านเพื่อนเล่นสนุกกับเพื่อนบางคนอยู่กับหนังสือบางคนอยู่กับการเรียนบางคนอยู่กับเกมอย่างผมเนี่ยก็อยู่กับเกมเหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นสมัยเด็กๆเนี่ยเกมแรกที่ผมเล่นผมได้เล่นจากโทรศัพท์แม่ครับเกม ตะลุยอวกาศเคยเล่นกันไหมเกมตะลุยอวกาศอะ ที่มันเป็นไอตัวเล็กๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูประมาณนั้นแหละที่มันเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆอ่ะ มีกดตัวอะไรที่มันจะมีลูกระเบิดด้วยก็ไม่รู้ อ่ะมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าพอดีผมจัดบ้านเว้ยไปรื้อบ้านแล้วเจอนี่มานี่ อันนี้ ถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ยน่าจะทันกันส่วนรุ่นน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ทันอันนี้ก็เรียก PlayStation 1 ครับแล้วก็มี PlayStation 2 ด้วย เรื่องของเรื่องที่ผมจะมาเล่าก็คือแบบว่า ทำรายการคิดถึงเกมเก่ามาตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วพอไปหยิบเกมคอนโซลกลับมาเล่นเว้ยแม่งสนุกมากเว้ยตั้งแต่ Play 1 Play 2เนี่ยนี่ผมมีทั้ง Play 2เลยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละ Play แล้วว่าผมได้มายังไง อันนี้ Play 2คือทั้ง2เครื่องเนี่ย ยังเล่นได้ปกติอยู่เลยนะ อ่ะเล่าเรื่องของเรื่องก่อนอันนี้คือ Play 1อันนี้แม่ซื้อให้ผมตั้งแต่สมัยน่าจะช่วงประถมน่าจะประมาณป.3 ป.4 นั่นแหละผมได้เจ้าเครื่องนี้มาเพราะว่าแม่ไม่มีเวลาดูแลผมนะเขาก็เลยให้ เป็นหน้าที่ของไอตัว Play 1เนี่ยแหละเข้ามาดูแล นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดแผ่น เอาแผ่นออกมา ด้านหลังก็จะมีตัวจ่ายไฟแล้วก็เป็นตัวเอาเสียบเอาภาพขึ้นอ่ะภาพขึ้นจอ อันนี้ร้านซื้อทั้งสองตัวเนี้ยซื้อมาจากร้านเดียวกันเลยครับซื้อที่ แหลมทองชั้น3ร้าน99เกม นะ ตัวเนี้ยมันก็สนุกมากนะเกมที่แบบผมผูกพันมาตั้งแต่เด็กเลยนะก็จะมีเดี๋ยวผมแยกออกมาก่อน อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งเฉยๆของแผ่น Play 1แต่ผมจำได้ว่า Play 1อ่ะมันจะมีแถมเว้ย10แผ่น10แผ่น จอยแท้1จอยจอยเก๊1จอยแล้วก็แผ่น save น่าจะเพิ่ม500มั้งดู save ดิสมัยก่อนนะแม่งแค่1จิกเอง เดี๋ยวแป๊บนึงแยกออกมาก่อนเนี่ยมีเกมวันพีซเกมนินจาเต่า เกมดราก้อนบอลโบลี่ ถ้าเป็น PS2 มันจะเป็นซูเปอร์โบลี่ไปละเกมเฮลบอยเกม Power Ranger ย้อมแมวเว้ย เอาจริงๆมันคือเกมอาบะเรนเจอร์แต่แม่งเขียน Power Ranger ตอนเด็กๆผมไม่รู้แล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ยุคสมัยแฟมิคอมแล้วเว้ยแฟมิคอมแม่งก็มีแบบ100เกมไม่ชิบหายแม่งเกมเดียวแม่งย้อมสี อินุยาชะ สนุกมากทาซานก็สนุก เบดก็สนุก อันนี้ก็จะเป็นซามูไรอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นเกมซามูไรตัวจิ๋วว่าเล่นผ่านด่านเนี่ยสนุก Dino Crisis ด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ผ่าน <laughs> แล้วก็ล็อกแมน ล็อกแมนเนี่ยจะอยู่กับผมมานานหน่อยอันนี้แผ่นแท้เลยนะเว้ยแต่ก่อนแผ่นแท้แพงมากนะไอ้พวกที่พูดมาส่วนใหญ่เป็นแผ่นปั๊มแต่เนี้ยล็อกแมนเป็นแผ่นแท้นะครับ แล้วก็ Metal Slug มีเกมนี้นะแต่ก่อนผมมีเกม Twisted Metal อ่ะไอ้ รถเถื่อนอ่ะไอ้รถยิงกันอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Gran Turismo อันนี้กำลังมีหนังด้วยนะอันนี้สนุก Final Fantasy อันนี้ก็เป็นซามูไรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นแผ่นแบบ หนึ่งแผ่น3เกมในนี้มีเกม Buddy Roll ด้วยนะมี Buddy Roll มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เคยได้เล่นอ่ะเคยเล่นแต่ Buddy Roll เลยเนี่ย อันนี้ Gran Turismo เหมือนกันแผ่นเสียซื้อมา2แผ่น อันนี้ก็เป็นเกมในความทรงจำเหมือนกัน Harvest Moon นะ สนุกมากแต่ละเกมใครมีเกมไหนไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยใครมีเกมไหนที่เคยเล่นเนี่ยบอกกันหน่อยนะครับแต่มันเป็นเกมที่สนุกจริงเกม เขาเรียกไง เด็กสมัยเนี้ยจะไม่ได้ว่านะแต่แบบว่าด้วยยุคสมัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายของพวกนี้มันเป็นของฟุ่มเฟือยที่ แม่ซื้อให้แล้วก็ผมไปปล้นพ่อมาเดี๋ยว เพทูเนี่ยมีเรื่องเล่าให้ฟังเว้ยแต่เดี๋ยวเล่าอันนี้ก่อนคือมันเป็นของถ้าสมัยผมมันเป็นของที่ค่อนข้างฟุ่มเฟือยเหมือนคอมพิวเตอร์ฮะคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยพวกผู้ใหญ่เนี่ยจะมองว่ามันเป็นของฟุ่มเฟือยแต่สมัยเนี้ยมันเป็นของปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นพวก iPad หรือแท็บเล็ตอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กก็ตามเนี่ยมันเป็นของที่ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยแล้วมันเป็นของที่ใช้งานได้จริง มันก็ถือว่าสนุกนี่อันเนี้ยเกมเนี้ยผมเคลียร์แล้วด้วยเพิ่งเคลียร์มาด้วยกลับมานั่งเล่นอะ Shaman King อะ ผมเพิ่งสู้กับ พี่ของไอโยอะมันชื่ออะไรวะใครรู้บอกหน่อยที่มันมี Spirit of Fire อะผมชนะมาแล้ว อันนี้ Samurai Legends Samurai Legends ก็สนุกสนุกมาก อันนี้ก็สนุกเหมือนกันโอ้พูดมาที่ซื้อมาผมสนุกทุกเกมแจ็คกี้ชานนะ <laughs> กินเขาเรียกอะไรพวกเฟรนช์ฟรายน้ำเต้าหู้แล้วเลือดเพิ่ม อันนี้ใครเคยดูกันมั่ง มันมีการ์ตูนด้วยนะเคยออกช่อง9ด้วยนะ ไอ้เจ้าเหมียวไซบอร์ก ที่อาวุธมันจะออกมาจากหน้าท้องหรืออะไรสักอย่างอันนี้สนุกมากคล้ายๆมันจะเกมคล้ายๆกับ Metal Slug เลย อันนี้นินจาเต่าอันนี้ก็อาบาเรนเจอร์เหมือนเดิม ตอนนั้นอาบาเรนเจอร์เนี่ยดัง Power Ranger ก็ดังนะแต่แม่ง Power Ranger ย้อมแมวเว้ย ลืมบอกอีกอย่างอันนี้ผมเพิ่งไปซื้อมาใหม่นี่ อะแดปเตอร์ตัวเนี้ยคือแต่ก่อนอ่ะตัว Play 1เนี่ยมันจะใช้ไฟตรงแบบใช้ไฟตรงไฟบ้านไม่ได้เว้ยมันจะต้องแปลงไฟเป็น 7.5 โวลต์ก่อนเพื่อจะเล่นได้อันนี้ของแท้เนี่ยของแท้มันจะมีตาโซนี่อยู่อันนี้ของปลอม <laughs> อันนี้ซื้อมาเพื่อจะได้เอามาลองเล่นแล้วเนี่ยก็คือสาย ชุดสายเสียบเนี่ยมันจะมีสายเสียบแล้วก็จะมี สายสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีขาวสีแดงต่อกับทีวีแล้วมันจะมีเสียงมีภาพนะ อันนี้ก็จบไปของเพย์หนึ่งเรามาพูดถึงเพย์สองกันเว้ยเพย์หนึ่งอ่ะผมได้มาอย่างถูกกฎหมายเพราะแม่ซื้อให้ แต่เพย์สองเดี๋ยวเรามาดูก่อนเพย์สองก็จะเหมือนกันมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้แล้วก็มีปุ่มเปิดเอาแผ่นออกตรงนี้ นี่ ยังมีเกมคาอยู่ข้างในอยู่เลยผมเพิ่งเล่นเหมือนกันดาวฮิลก่อนถ่ายคลิปมาเล่นอยู่แล้วข้างหลังเนี่ยจะมีข้อดีอยู่อย่างครับตัวเนี้ยมันจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ละมีที่เสียบสายแลนนะครับแล้วก็มีตัว digital output มันจะเป็นคล้ายๆเหมือน โทรศัพท์บ้านโทรศัพท์ตั้งบ้าน แล้วก็จะมีตัวเหมือนกันเป็นตัวชาร์จไฟกับไอตัวส่งสัญญาณแต่รอบเนี้ยดีแล้ว คือมันใช้กับไฟบ้านได้แล้วมันจะเป็นปลั๊กแบบนี้แหละแต่หัวยังเหมือนเดิมนะหัวแบบนี้เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นแผ่น save แผ่น save อันเนี้ยถ้าเป็นแต่ก่อนถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันต้องเพิ่ม1,000หรือ500ถึงจะได้แผ่น save แต่เนี้ยแถมแผ่น save 1แผ่น แล้วก็จอยแท้1อันจอยเก๊1อันเหมือนกันร้านเดิมแล้วร้านนายที่นายนะถ้าพี่ ในร้านหรือว่าเจ้าของร้านเข้ามาดูขอบคุณมากเลยพี่ก็ ต้อง พี่ต้องขอบคุณผมด้วยที่แม่ไปซื้อมากับพ่อไปซื้อมาแต่ถ้าไม่ได้ร้านพี่เนี่ยผมก็คงไม่ได้มีวันนี้เหมือนกัน ก็เล่นเกมสนุกสนานกันไป มันจะมีอยู่2อย่างนะคือมันเสียบได้2จอยแล้วก็ใส่แผ่นเสียบได้2อันนะครับ ส่วน ถ้าเป็นเพย์สองเนี่ย จะขยับเข้ามาแล้วช่วงม.ต้นช่วงประมาณผมม.2 ม.3 นี่แหละ เครื่องเนี่ยที่ผมได้เพราะว่าพ่อผมมาเหลี่ยมใส่ผม ผมเป็นคนที่เรียนไม่เก่งตอนเด็กๆเรียนไม่เก่งมากเลยตอนจบม.3 ไม่เกรดผมประมาณ 1.9 หรือ 2.2 ถ้วนอ่ะ2ถ้วนเลย 2.00 ถ้วนนะถ้าจำไม่ผิดนะ คือผมเรียนต่อ 4 5 6 แทบไม่ได้ต้องใช้คำว่าเรียนต่อได้แค่ต้องต่อที่เดิม หรือไม่ก็ต้องย้ายไปเรียนที่อื่นอย่างพวกเทคนิคอะไรเงี้ยคือต้องไปเรียนสายอาชีวะ คำนวณไม่รุ่งนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู ลืมแล้วอันเนี้ย ที่ผมได้มาเพราะผมหลอกพ่อไว้พ่อบอกว่าถ้ามึงทำได้เกรดเฉลี่ย 3.00 พ่อจะซื้อให้ แต่สิ่งที่ผมพูดไปตอนแรกว่าผมเรียนได้เกรดไม่ถึงใช่ไหมผมบอกพ่อว่าผมได้เกรด3แต่ผมไม่ได้บอกพ่อทั้งหมดว่าเกรดรวมผมเกรด3ผมเอาเกรดพละไปบอกพ่อว่าผมได้เกรด3แล้วก็ได้เครื่องนี้มาเว้ยแต่เชื่อว่าพ่อเขาก็คงอยากจะซื้อให้นั่นแหละแต่ เราก็อ้างเกรด3ไปแล้วไงเราก็ได้มาไงอันนี้ก็เหมือนกันนะครับร้าน 99 Shop แล้วก็ ซื้อ ได้จอยแท้1จอยเก๊1แล้วก็แผ่น save เนี่ยฟรีแล้วก็เกมอีก10แผ่น ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่แบบว่าแผ่นปั๊มอะราคาดีมากเลยมันจะมาประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็แถมกล่องสีดำๆมาให้กล่องหนึ่งเว้ย ก็ ถ้าเป็นเพย์1อ่ะ3แผ่น3แผ่น100ถ้าเป็นเพย์2เนี่ย3แผ่น200ก็ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ตอนนี้ก็ถ้าใครอยากจะเล่นนะมันมีขายอยู่นะผมเคยเห็นในเน็ตอะทั้งเพย์1เพย์2เลย แต่มันก็เป็นมือสองแล้วแหละไม่ต้องซีเรียสมันเล่นได้แล้วก็ ปัญหาของใหม่ง่ายครับพวกอะแดปเตอร์ก็หาได้อยู่แล้วก็ที่มันจะพังบ่อยๆของเพย์1อะมันคือหัวอ่านเว้ยมันคือชุดตรงเนี้ย ไม่รู้เห็นกันบ้างเนี่ยชุดตรงเนี้ยไอชุดที่มันเป็นตาตรงเนี้ยพังบ่อยมาก แต่ของเพย์2อะ ยังไม่เคยซ่อมเลย ใช้ดีใช้ทนมากเอาจริงๆผมอยากได้เครื่องตัวแรกนะเนี่ยมันเป็นตัว slim แล้ว พวก PlayStation มันชักมักจะออกนี้ก่อนครับออกตัวใหญ่พัดลมใหญ่เลยตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัว slim หรือตัวแบบตัวเล็กลงมา เรามาดูแผ่นเกมกันดีกว่า นี่มี Star Wars ฮะ Star Wars Lego อันนี้ของน้องชายผมคือเพย์หนึ่งอะ ตอนนั้นผมยังเป็นลูกคนเดียวอยู่ จนมาถึงช่วงที่น้องผมเริ่ม คลอดออกมาแล้วแต่ยังเด็กอยู่อันนี้เพย์หนึ่งน้องยังได้เล่นด้วยอยู่แล้วก็จะมาได้เล่นด้วยกันจริงๆอ่ะคือเพย์สองเพย์สองเนี่ยเล่นกันแล้วก็ได้เลือกเกมตอนนั้นสนุกมากคือไปถึงร้านเกมกำตัง200ไปเลือกเกมบางทีผมได้เลือก2เกมบางทีน้องได้เลือกเกมหนึ่งหรือผมได้เลือกเกมหนึ่งน้องเลือก2เกม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันมีเกมอะไรบ้าง เกมแรกเลย Star Wars Lego อันเนี้ยสนุกสนุกมาก เล่นไม่จบด้วยเล่นยังไม่จบเลยเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังเล่นไม่จบ ต่อมาก็เป็น Star Wars 2 Battle Force อันนี้ก็สนุกนะแต่อันเนี้ยเล่นยากนิดนึงสำหรับผมตอนเด็กๆเล่นยาก นารูโตะชิพุเดน 2อันนี้จะคล้ายๆกับดราก้อนบอลอ่ะมันจะเป็นแบบ เดินหน้า สองข้างอะไรประมาณนั้นสนุกอยู่ อวตารอันนี้เล่นจบแล้วครับอันนี้สนุกเหมือนกันสนุกมากๆ1เกม Transformer เล่นจบเหมือนกันสนุกอันนี้สนุกเป็น Transformer ภาคแรกๆอ่ะตอนนั้นยังได้ ตอนเปิดเกมมาถ้าจำไม่ผิดได้เล่นกับไอรอนไฮเป็นเล่นเป็นไอรอนไฮ โดกระป๋อง มันมีช่วงหนึ่งที่โดกระป๋องฮิตอยู่ในปีเนี้ยแต่เนี้ยโดกระป๋องตั้งแต่เพย์2สนุกเหมือนกันมันก็จะคล้ายๆกับทุกวันนี้เลยฮะ ไอ้เกมนี้ถือว่าเป็น signature ฮะชายไทยถ้ามี PlayStation ต้องเล่นครับ God of War สนุกมาก ต่อมาก็จะเป็น Dragon Ball Grand Adventure เอ้ยไม่ใช่ One Piece Grand Adventure อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ ภาคเพย์หนึ่งแหละสนุกเหมือนกัน อันนี้เบนเทนเบนเทนเนี่ยน่าจะน้องผมเลือกมา Samurai Warrior Samurai Warrior เนี่ยถ้าใครเคยเล่นบาซาร่าเนี่ยเกมคล้ายๆกัน Samurai Warrior กับบาซาร่าคล้ายๆกันเลย นี่ K1 ลูกผู้ชายต้องเล่นนะพวกเกมชกต่อยนี่เป็นธรรมดา อ่ะเรามาหลุดจาก Metal Slug ใน Play 1มาแล้วเรามาดู Metal Slug ใน Play 2คือถ้าผมได้ซื้อ Play 3 Play 4ยังไงผมก็จะซื้อมันกลับมาเล่นอีกเว้ย มันสนุกมาก เกม Metal Slug เนี่ย Heavy Machine Gun เนี่ยสนุกมากยิงกันอุตลุด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมอันนี้ผมซื้อเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ร้านเกมเนี่ยมันจะมีร้าน Play 1 Play 2แล้วก็ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เนี่ยเกมเนี่ยผมได้เล่นในร้าน แล้วมันสนุกเว้ย Dragon Ball X One Piece X Naruto แม่งสนุกมากคือ ถ้าใครได้เล่นอะลองเล่นดูครับสนุกจริงเกมนะ แล้วก็นี่มาถึงแล้วที่ผมบอกไปบาซาร่าบาซาร่าผมซื้อเยอะมากบาซาร่าX Cross บาซาร่า2เนี้ย แล้วบาซาร่าผมมี3แผ่นคือเล่นเล่นจนแผ่นพังอะ ต่อมาเป็นดราก้อนบอล นี่แม่กลับมาพอดีเลย
อะไรด่า
เปล่ากำลังเล่าถึงเรื่องเกม
ใช่
กำลังพูดให้ฟังเรื่องเกมเลยกำลังทำคลิปวิดีโออยู่พอดีเลย ดราก้อนบอลเนี่ยบาซาร่าเนี้ยบาซาร่าอีกแผ่นหนึ่งนะก็สนุกเชื่อเหอะถ้าใครได้ คือเดี๋ยวผมมีคลิปสอนโหลดด้วยสามารถเล่น Play 2ในคอมได้ด้วยเดี๋ยวเอาไว้ติดตาม แล้วก็ถ้าใครอยากแบบสัมผัสกับ Play 2จริงๆอะไรเงี้ยหรือ Play 1จริงๆอ่ะมันมีซื้อมือสองแล้วนะเดี๋ยวนี้ คือราคาไม่แรงราคาไม่แรงราคาใช้ได้ ต่อมาเป็น Guitar Hero Guitar Hero ก็สนุกเหมือนกัน ภาคนี้มันจะ ข้างหน้าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดวงเจเน็ตโรส อันนี้น่าจะเป็นสลาร์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีเพลงอะไรอะ Sweet Child O' Mine มีหลายเพลงอะแล้วก็เพลงที่ผมเล่นบ่อยๆอะ ไม่รู้มันชื่อเพลงอะไรตืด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 แม่งสนุกมาก อันนี้ต่อมาก็เป็นเกมที่น้องชายผมเลือกมาแบทแมนเลโก้คือเกมอะไรที่มันเป็นเลโก้เนี่ยบอกไว้เลยว่าเป็นน้องผมกับเบนเทนเนี่ย <laughs> เบนเทนเนี่ยยังไงก็คือน้องผมเลือกมา แล้วก็เป็นวินนิ่งภาคอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แต่มันอยู่ในตลับนะอันนี้มันคือเปลือกมันเฉยๆ แล้วก็ไม่พ้นนะถ้าได้เล่นก็ต้องเล่นล็อกแมนเหมือนกัน นะผมก็จะวนๆอยู่กับล็อกแมนเมทัลสลาร์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เทเคน2เทเคน2ก็สนุก แล้วก็อันนี้เลย Downhill อันเนี้ยสนุกมากคือใครได้เล่นเพย์2เนี่ยต้องลองเล่นนะฮะ แต่มาพูดมาจนถึงจุดนี้ละ มีใครเคยเล่นเพย์1เพย์2หรือมีใครเคยเล่นเกมอะไรที่เหมือนผมมั่งก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อย แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมดูกันนะฮะเดี๋ยวก็จะได้ตัดลงกันแล้วล่ะคิดถึงเกมเก่า คอนโซล ก็เราจะเอาเกมเก่าในคอนโซลมาเล่นกันเพราะว่า เกมคิดถึงเกมเก่าแบบออนไลน์ มันก็ยังมีอยู่นะ ผมก็ยังมีตัดอยู่เรื่อยๆนะ แต่ก็ บางทีก็ขี้เกียจขี้เกียจอยากเล่นเกมคอนโซล เอาเป็นว่า เคยเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ใครเคยเล่นเพย์หนึ่งคอมเมนต์หน่อย ใครเคยเล่นเพย์สองก็คอมเมนต์หน่อย หรือใคร มีแบบยังมีเกมหรือยังมีแผ่นอยู่อะเอามาลงได้ในช่องผมนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโอไว้ในเพจอะ ก็เอาไปเม้นต์กันใต้เพจได้นะ โอเคสำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรละ มาบ่นให้ฟังมาเล่าให้ฟังเฉยๆ ส่วนเรื่องรายละเอียดของแต่ละเกมนะถ้าใครอยากฟังอีกแบบว่า ผมได้มายังไงไปหลอกพ่อมาวิธีไหนถึงได้เพย์สองมาเนี่ย แล้วก็ตอนที่แม่ซื้อเพย์หนึ่งมาให้เนี่ย มันมีแบบอีเวนต์สำคัญสำคัญเยอะอยู่นะ ถ้าใครอยากรู้ก็เม้นต์มาหน่อยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอเค เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบาย